สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับร้านวุฒิชัยอะไหล่ยนต์เหมือนเดิมครับผม วันนี้มารับรถไปสองคันครับ รถมิตซู แอล สองร้อย หนึ่งคันครับผม เนี่ยสภาพครับ รถจอดนานเฉยๆครับ เนี่ย
ก็ขายรถเหรอ
ครับผม <laughs> มารับรถครับผม ภายในก็สวยอยู่นะครับผม คันนี้ แอล สองร้อย กระบะ เดี๋ยวดูกระบะครับผม เนี่ย กระบะก็สวยนะครับ ดูแฮชชีครับ ก็ถือว่าเด่นอยู่ครับ สวยครับผม
ครับผมครับ
ผมอีกคันหนึ่ง เป็นรถตู้โตโยต้าไฮเอส
คันเอาคันนี้ออกถอยรถลงมา
คันนี้นะครับผม สภาพก็โอเคครับ ถือว่าใช้ได้ครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในครับ ถือว่าสวยครับ สวย เดี๋ยวเตรียมตัว รับรถกลับบ้านครับผม วันนี้มากับช่างอาร์ตสองคนครับ เสร็จเรียบร้อยยกเสร็จเรียบร้อยครับผม เตรียมตัวกลับร้านได้ครับ ใครสนใจติดต่อได้ที่ร้านวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง สอง หก ครับผม นี่ครับ เตรียมกลับร้านแล้วครับผม ออกก่อนเลย ออกก่อนเลย เดี๋ยวให้ช่างอาร์ตออกก่อนครับผม เนี่ยครับผม โอเค เดินทางปลอดภัยครับ เนี่ยครับ ออกมาจากเมืองยโส เดี๋ยวเก็บรายละเอียดแล้วสตาร์ท เครื่องดูที่ร้านนะครับผม ว่าเครื่องจะเป็นยังไง จะขับได้ไหม เดี๋ยวให้ช่างอาร์ตจัดการให้ครับ พรุ่งนี้ รู้กันครับผม เนี่ยครับ
สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับผมเช่นเคยครับ วุฒิชัยอะไหล่ยนต์ วุฒิชัยของถูก อ่า วันนี้ผมมีของถูกมาอีกแล้วครับ สวยสุดที่สุดสวย <laughs> เนี่ยครับ คันที่ผมบอกว่าผมจะรีวิวให้ดู ตอนนั้นจอดอยู่ตรงนี้ อ่า เดี๋ยววันนี้จะมารีวิว สามคัน สองคันนี้เพิ่งย้ายมาครับ เพิ่งย้ายมาถึง แต่ว่าคันเนี้ย ย้ายมาถึงก่อนหน้านี้แล้ว เดี๋ยว ผมจะพาชมมา ช่างบางสตาร์ทเครื่องดิ โอ้โห เปิดฝากระโปรงดูดิ อ่าครับเดี๋ยวให้ช่างบางเดี๋ยวให้ช่างบางเปิดฝากระโปรงให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องฝาแดง Direct Injection นะครับดูครับดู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  โอ้โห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  โอ้โหสุดๆเป็นไงครับช่างบาง
โอเคครับเครื่องผ่านครับ
อ่าเครื่องผ่านครับ
แอร์เย็นด้วยนะครับคันนี้ลองติดให้ดูลองเปิดแอร์แอร์เย็นครับผม
ฮะ แอร์เย็นโอ้ใช่เหรอช่างบัง
ครับผม
อ่ามาดูกันครับนี่ครับผมประมูลมาจาก กรมปศุสัตว์นะครับ อ่าเดี๋ยวดูแอร์ก่อน
เปิดแอร์ปั๊บ
เปิดแอร์สิ
โอ้
อ่ะแอร์เย็นนี่ลีละ
ยอดเลยครับผม
โอ้ดูครับดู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 เย็นจนสั่น <laughs> อ่าสนุกสนานกันไปครับ
ตัวนี้พร้อมใช้งาน
ตัวนี้พร้อมใช้งานตัวนี้นะครับขับมาจากจังหวัดหนองคายเลยเนี่ย ดูครับดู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  ดูครับ ดูกระบะนะครับ ดูครับดูดูดู
นี่ครับผม
เน่ปิดคลิปครับ คันนี้ขายเท่าไหร่ดีช่างบาง ดูหรือไม่นะครับ อ่า ดูภายใน ตัวนี้เท่าไหร่ดี อ่า
ไม่รู้ว่าราคามาเท่าไหร่
อ่าหกหมื่นเก้าอะ หกหมื่นเก้าพันบาทเอกสารน่าจะประมาณสัก สามอาทิตย์เอางี้ผมนัดเดือนหนึ่งอ่าเอกสารหนึ่งเดือนเดี๋ยวผมส่งให้ เอาช่างบัง ครับ ถอยหลังเดินหน้าดินี่ดูครับหกหมื่นเก้าพันบาทมาทักผมมาทักผมมาคันนี้ หกหมื่นเก้า แอร์เย็นจนหนาวนี
แบบน้อย
่ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ช่างบางลองขับให้ดูนะครับตัวนี้การันตีโดยขับมาจากจังหวัดหนองคายครับ เนี่ยโอ้เสียงเครื่องสุดยอดเลยเงียบฟิบเลยครับดูดูดู ขับมาจากจังหวัดหนองคายนะครับตัวนี้คือขับมาจากหนองคายแล้วก็มาพักอยู่ขอนแก่นแล้วผมไปขับมาจากขอนแก่นครับคันเนี้ย อ่าคันนี้ผ่านไป โอเค เดี๋ยวจะไปดู Mazda Familia หรือ Mazda น้อยบ้านผมนี่แหละครับอ่า Mazda เล็กคันนั้นก็สวยนะตัวนี้ชัสซี สุดๆอ่าตัวนี้สรุปสำหรับตัวนี้เรียบร้อยนะครับ ชัสซีสุดๆเลย เดี๋ยวไปดู Mazda Familia ครับกำลังให้ช่างอาร์ต กับช่างทอน ดูเบื้องต้นอยู่ครับไปเราไปดู Mazda Familia กัน อ่าคันนั้นผ่านไปแล้วนะครับ อ่ามาครับ มาดู Mazda Familia หรือ Mazda น้อยครับ อ่า เออสวยไปยืนพื้นสวย ติดได้ไหมอ่ะ ลองสตาร์ทดูดิ เพิ่งนำเข้ามาเมื่อสองวันนะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทดู
แกะดูดิ
เอาลองดิช่างอาร์ต อึดอึดอ่า อ่าได้ลุ้นเลย
น่าจะน้ำมันไม่มี
น่าจะน้ำมันไม่มีเปล่า เอาเอาอย่างนี้ขอแค่ เอาน้ำมันมาล่อไป แค่ติดได้ก็พอ เพราะว่ารถพวกนี้รู้ๆกันอยู่ อ่ะเอาน้ำมันมาล่อดิ เดี๋ยวให้ช่างทอนไปเอาน้ำมันมาล่อก่อนนะครับเดี๋ยวผมพาดูโดยรอบรถนะครับ Mazda Familia คันนี้นะครับกระบะ เอ่อกระบะมีตรงนี้นะครับ ต้องทำครับ ต้องทำหน่อย แต่สวยครับไม่ต้องห่วงครับคันนี้ครับ อ่าภายในเป็นไงช่างอาร์ต ภายใน ภายในก็ถือว่าโอเคครับเป็นแคปหลอกด้วยนะครับคันนี้ครับ เอ่อถือว่าใช้ได้เลยคันนี้ถือว่าใช้ได้อ่ะสตาร์ทดิ จะติดไหม ก็คือพวกผมไม่เก่งเบนซินเท่าไหร่นะฮะ เอา เอาไม่เป็นไรขอแค่เครื่องหมุนแค่นี้ก็พอตัวนี้คือพวกผมพูดตรงๆนะครับไม่เบนซินไม่สันทัดเท่าไหร่ สองหมื่นห้าอ่ะ สองหมื่นห้าคันนี้
Wow.
มาสองหมื่นห้าครับเดี๋ยวผมตามเอกสารให้ สองหมื่นห้าพันบาท สองหมื่นห้าพันบาทก็พอ ไม่ไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวเบนซินเดี๋ยวก็ใครที่เก่งเบนซินมาครับมามามาแถบโบราณนี้มีสองหมื่นห้ามา ช่างทอนปิดฝากระโปรงลงดิสวยไหม สองหมื่นห้ามา คันนี้สองหมื่นห้าแล้วเดี๋ยวเราไปดู มิตซูกับรถตู้คันนู้นไปเราไปดูกันมิตซูกับรถตู้คันนู้นครับเดี๋ยวพา ดูรอบ นี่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  อ่า โอเค นี่ครับสองหมื่นห้าพันบาทนะครับ กระบะด้านหลังครับเดี๋ยวดูกระบะด้านหลัง อ่าอย่างแจมอ่ะ ช่างทอนอย่างแจมใช่ไหม สวยครับสวยแต่ก็มีตำหนิตรงนั้นนะครับผุหน่อย อ่าโอเคสองหมื่นห้าพันบาทครับคันนี้ไป เราไปดูสองคันนู้นกันนี่ ช่างบางขับเก็บแล้วครับคันนั้นครับขับไปเก็บแล้วครับบิ๊กเอ็มครับ ช่างอาร์ตคันมิซูนี่ติดหรือยังลองหรือยัง ติดแล้วอ่ะมาลองดิอ่ะมาไปครับไปดูกันมาครับมาดูมิซูคันนี้ อ่ะมาดูกัน วางลงไป ฟับสวยนะผมว่า มิซูคันนี้ยืนพื้นสวยเลยเดี๋ยวดูภายในก่อน ดูภายในก่อนนะครับ เอ๊บ เออภายในถือว่าสวยเลยอะ เนี่ยภายในถือว่าสวยนะ นี่สดๆเลยครับ อ๋อนี่กัน กันลูกน้องถอดออก เป็นสองไม้นะครับตัวนี้ครับภายในถือว่าสวยนะครับ ถือว่าสวยเลยภายในอ่ะ อ่า แล้วกระบะหลังอ่ะ เดี๋ยวดูกระบะหลังก่อน ดูกระบะหลัง อึ๊บ โหกระบะอย่างสวยกระบะอย่างแจ่ม นี่ครับมีหลังคาหลังคาเคลลี่บอยด้วย อย่างแจ่มครับคันนี้ฮะ ตำหนิตรงไหน อ๋อช่างอาร์ตบอกมีตำหนิหลังคาครับ อ่าเดี๋ยวดูตำหนิหลังคาก่อนนะครับ นะดูก่อน หลังคาเป็นอะไรช่างถอน
หลังคารั่ว
โอ้หลังคารั่วครับ ฮะไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับตอนนี้
สำหรับนักปั้นมือทองมาเอาช่างอาร์ตสตาร์ทดิ อ่าเดี๋ยวดูครับเดี๋ยวให้ช่างอาร์ตสตาร์ทให้ นี่เพิ่งย้ายมาถึงใช่ไหมช่างทอนอ่าเพิ่งย้ายมาถึงแล้วก็สตาร์ทไปรอบนึงแล้วใช่ไหม
ครับผม ย้ายมัน ใช่
อ่าโอเคมา
ลอง test เครื่อง
โอ้โหเสียงแน่นปิ๊บเลย เร่งหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อยโอ้น้ำมันจะหมดน้ำมันจะหมดเร่งหน่อยช่างอาร์ตเร่งหน่อยบึ้มบึ้ม ขับได้ไหม ฮะ
ครับไม่ได้ครับ
คลัตช์ไม่มีอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการให้เรื่องคลัตช์นะครับเดี๋ยวทำให้วิ่งได้เลยคันนี้เอาเท่าไหร่ดี ห้าหมื่นเก้า อ่าห้าหมื่นเก้ามา ทักมาหาผม ห้าหมื่นเก้าคันนี้เอาห้าหมื่นเก้าทักมาทักมาหาผมเลย คันนี้ห้าหมื่นเก้าฮะเอาเอาถูกๆกันไปเลยพอแล้วช่างอาร์ตดับ พอ อ่าติดแล้วเอาเอาลองปิดฝาโปรงดูดิปิดฝาโปรงลงดิ ว่ามันจะยืนพื้นในลักษณะไหน อ๋อนี่ครับหัวก็มีหน่อยนะครับก็เพราะรถจอดตากแดด แต่เรื่องบางไม่ต้องพูดถึงครับ บางแน่นอนคันนี้ ช่างทอน รถตู้คันนี้เป็นไง
นี่ครับ
นี่คันนี้ครับ
อันนี้เดี๋ยวแต่งเติมนิดหน่อย
ต้องแต่งเติมก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อเปอร์เซ็นต์เครื่องมันน่าจะติดไหมอ่ะ
ผมว่าน่าจะติดครับ
น่าจะติดแต่ต้องทำหน่อย
ครับ
ถ้าขายในแบบลักษณะให้ลูกค้าไปทำอ่ะ เอาเท่าไหร่ดี
อืม
ห้าหมื่นห้า
อ่าโอเคได้ได้ได้
อ่ามา ห้าหมื่นห้าครับ เพราะว่าเดี๋ยวช่างทอนบอกว่าต้องไล่ระบบอะไรเยอะแยะหน่อยข้างใน ห้าหมื่นห้าตัวนี้มีหมดนะครับมีพวกฝาพวกอะไรพวกกระจังหน้ามีหมดเลยแต่ว่าช่างทอนถอดมาครับเพราะว่าเรายกมากลัวมันเสียหายข้างในเป็นไงครับนี่ครับกระจังหน้าครับ โอ้ประตูปิดครึบเลยภายในเป็นไง เบาะครบนะครับ
ถือว่าโอเคครับสวย
ถือว่าสวยเลยโอ้ยสำหรับสายรถบ้านทักผมมานะครับถือว่าสวยนะฮะถูสวยสวยสวยถือว่าสวย ฮะมาห้าหมื่นห้าคันเนี้ย ทักผมมาห้าหมื่นห้าไม่ต้องพูดเยอะขายถูกๆไปเลยเพิ่งประมูลได้นะครับช่างทอนเพิ่ง ช่างทอนเพิ่งย้ายมาตอนช่างทอนไปย้ายอ่ะผมให้ช่างทอนทำรีวิวอยู่ ผมไม่ได้ไป <laughs> ช่างทอนหัวเราะครับ
เดี๋ยวลงให้ดู
เดี๋ยวเราให้ดู <laughs> ช่างทอนบอกอืมไม่รู้ไม่รู้ถ่ายมายังไงก็ถ่ายไปตามสภาพนะครับไม่เป็นไรครับอ่า โอเค ผมคนง่ายๆพูดง่ายๆขายง่ายๆขายถูกๆนะครับ อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า หก หก สี่ สาม แปด สอง หกอ่าวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกอ่า ยังไงก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอกล่าวคำว่า ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามขอบพระคุณครับ สรุปนะครับพูดคุยกันท้ายคลิปนะครับคันนี้ที่ผมบอกไป หกหมื่นเก้าอ่า นี่นี่คือคือคือพูดคุยกันท้ายคลิปนะครับ หกหมื่นเก้าอ่าหกหมื่นเก้านะครับ อ่า คันนี้ สองหมื่นห้าอ่ะทักผมมา พูดคุยกันท้ายคลิปครับ แล้วก็ คือว่าเมื่อกี้อาจจะทำคลิปแบบ เร่งๆไปหน่อย <laughs> อ่า เดี๋ยวมาพูดคุยกันสรุปกันท้ายคลิปครับ นี่ครับบรรยากาศภายในร้านผมครับ อ่า ขอให้ทุกท่านได้ดูกันครับ ทักมาทักมาทักมา <laughs> ทักมาอีกแล้วผม <laughs> วันนี้ลงไปทั้งหมดสี่คันนะครับ ที่ผมประมูลได้ สี่คัน อ่า ประมูลได้สี่คัน แต่ว่าลงที่รถประมูลไปสามแต่ว่า Mazda เล็กนั้นเป็นรถของเอกชน นี่ คันนี้ผมบอกไปเท่าไหร่นะห้าหมื่นเก้า ห้าหมื่นเก้าครับแหมเดี๋ยวผมไล่ระบบขับให้เลย ห้าหมื่นเก้า คันนี้บอกไป ห้าหมื่นห้า ห้าหมื่นห้านะครับ อ่าสายรถบ้านทักผมมาห้าหมื่นห้าเครื่องโตโยต้า สอง แอล นะฮะ นี่ เครื่องได้ไปไล่ระบบนิดหน่อย เอกสารชุดโอนผมรับผิดชอบให้นะครับ นี่ คันนี้ห้าหมื่นห้า ชวบนี่คุยกันเขาเรียกว่าคุยกันท้ายคลิป <laughs> เพื่อความยาวของคลิปจะได้สิบกว่านาที <laughs> เนี่ยครับผมก็ขายง่ายๆแบบนี้ครับ ก็สำหรับทุกท่านที่เข้าใจนะครับ ว่าผมทำไม ขาย ราคาในลักษณะนี้ บางคนอาจจะบอกว่าแพง ก็ไม่เป็นไรครับ แต่บางสำหรับบางท่านที่คิดว่ารถราคาน่าซื้อน่าใช้ ราคาพอไปพอมา นี่ภาษาอีสานบ้านผมเรียกว่า พอไปพอมา ไปได้ ก็ซื้อไปได้ใช้งานคุ้ม ซื้อไปขายมีกำไรทักผมมา เนี่ยครับ พูดคุยกันท้ายคลิปทักผมมานะครับ ก็เหมือนเดิมครับที่ผมบอกทุกท่านนะครับ ผม วุฒิชัยอะไหล่ยนต์มีให้คุณมากกว่าคำว่าถูกคือคำว่ามิตรภาพ ส่งจริงค้าขายจริงครับ ต่อง่ายจริงอยู่กับผมอ่า ก็อีกฝากอีกครั้งนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วย วุฒิชัยอะไหล่ยนต์ วุฒิชัยของถูก ถูกจริงการันตีจากผม วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า หก หก สี่ สาม แปด สอง หก สอง หก <laughs> พูดเร็วไปหน่อย สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ข่าวกล่าวคำว่าขอบพระคุณทุกท่านมากๆครับ